ลม ลมออกดากนั่นล่ะน้อง น้องหวึงเอ๊ย ก็สิแม่นลมอันนั้นล่ะเบิ่งทรง <chuckles> ดัน ดันหลังหวึงก่อนพี่เทพว่าซั้นว่า <laughs> ไอ้เทพ ได้ยินบ่ <laughs> ไปดันวึง ไป ไปดันหลังน้องหวึงก่อน ไปดันดาก ไปดันดากกัน ไปดันดากกันขึ้นให้มันมีลม <laughs> เจ้าไปเป็นแล้ว เจ้า อั่น เจ้าไปหาน้องหวึงยังไอ้เทพ สวัสดีครับน้องดอกไม้ ที่รักจ๋า ว่าซั้นว่า แน่น มาฮอดก็ปากหวานโลด มาส่างเว้าเป็นแท้ หือ บัดทีกับเจ้าบ้านน่ะสวัสดีครับ ว่าซั้นว่า เออ พี่อนันต์จ๋า love ว่าซั้น โอ๊ย แท้ ๆ น้องเราไปบอก love เขาก่อน เออ love ค่ะที่รักพะนะ โอ๊ย น้อ ๆ ๆ <chuckles> <chuckles> ขอบคุณทั้ง สิบ ล้านดวงใจนะคะ สิบ ล้าน แปด เลิฟ ขอบคุณมาก ๆ เลย แดดดีค่ะ แดดดี วันนี้แดดดี อ้าว จะดันลงทุ่งลงท่าพู้น พู้นแหล้ว ว่าซั้นว่า <chuckles> โอ๊ย เจ้าสิไปดันเฮ็ดหยังลงทุ่งลงท่า โอ๊ย หญ้าก็สิทั่งไปทั่วไปทีปตั่วเนาะ น่ะ เออ เจ้าแหม อือ อั่น โอ๊ย ก็พา คันสิดันอีหลีก็พาข้อยไปดันหม้องดีดีแหน่เว้ย มันก็สิคัน คันหีคันหยังไปทั่วไปทีปซั้นตั่วเนาะ เออ <chuckles> อ่อยไว้ก่อนค่ะพี่สุจ๋า เอ่อ เผื่อ เผื่อ เผื่อค่ะ ว่าซั้นว่าแม่นบ่ นั่น เห็นบ่ เห็น เห็นเป็นที่รองบ่อนเสียแล้ว เมื่อคืนขอเพลงไม่ร้องให้ฟังมาดามใจร้าย พี่เทพขอเพลงอะไร ไม่เห็นพี่เทพ เอาไว้คืนนี้ไปใหม่นะ พี่เทพ พี่เทพเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า ถามน้องหวึงได้เลย มาดามสุไม่เคยใจร้ายกับใคร เนาะ น้องหวึงเนาะ แม่นบ่ อืม ไม่เคยจริง ๆ ใจดีลื่นข้อยไปบ่มีแล้วไอ้เทพ อีหลีตั่ว เนาะ เนาะ ๆ ๆ อ้ายอนันต์แม่นบ่ เจ้าว่าบ่ สวัสดีครับคุณวึง ว่าซั้น สวัสดีครับคุณเทพ จากอ้ายอนันต์ของเราเนาะค่ะเนาะ อืม บ่ฮักบ่ต้องสงสาร โอ๊ย ค่ะพี่สุเห็นไหม ข้อยมีพยานนะไอ้เทพ เจ้าเบิ่ง เจ้าเบิ่ง อีหลีตั่ว ใจดีลื่นข้อยไปบ่มีแล้วไอ้เทพ ข้อยสิบอกให้ อืม บ่ฮักก็บ่ต้องสงสาร ตัดตอนละครหลอกกัน เดี๋ยวเธอคนนั้นเคืองใจ บ่เป็นหยังดอก หลอกให้ไอ้เทพมาพบทางใจ พอจบแล้วก็ <chuckles> ทนไม่ไหว <chuckles> อีหลีแหล้ว ว่าซั้นว่า เออ ขอผิดบ้านติพี่เทพ ว่าซั้นว่า แม่นอีหลีล่ะน้องวึง โอ๊ย ไอ้เทพอย่าหาเรื่องกันเจ้านี่ อืม อย่าหาเรื่อง อย่าหาเรื่องกันพี่เทพ เจ้าฟางขี้ตาบ่ เจ้าง่วงนอนล่ะมั้งพี่เทพ หือ บ่ซั้นก็เมาเดะเจ้านี่ แม่นบ่ ถ้ารักมาดามสุก็จะต้องกอดน้อง กอดน้องให้แน่น ๆ อ้อมแขนของอ้ายนั้นมีไออุ่น โอ๊ยเนาะ เปิดสร้างรายได้อยู่สิ อั่น มันสิบ่ติดลิขสิทธิ์ซะบ่นี่ ร้องเพลงจั่งซี้น้องวึง หือ สงสัยพี่เทพไม่ได้ดัน ดันดากว่าซั้น แม่น <laughs>